ทำข้อสอบ PISA Day สองโดย pipoltutor เริ่มของวันนี้นะครับเราจะทำในวิชาวิทยาศาสตร์สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้ชีตเรียนนี้ก็สามารถคอมเมนต์คำว่าชีตเรียนเดี๋ยวพี่จะส่งชีตเรียนไปให้โจทย์อันนี้นะครับค่อนข้างยาววิธีการของพี่คือพี่จะกวาดสายตาอ่านก่อนว่าเขาให้อะไรมาบ้างอ่ะอ่านแบบไวๆทีนี้ครับเรามาดูคำถามข้อมูลใดของกราฟที่สนับสนุนการสรุปของอัจฉริยะอ่ะทีนี้ก็ต้องไปดูแล้วอีอัจฉริยะเนี่ยเขาสรุปอะไรนี่เลยครับอยู่ paragraph นี้เขาสรุปว่าอุณหภูมิเฉลี่ยของบรรยากาศโลกที่สูงขึ้นเป็นเพราะคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกปลดปล่อยมาสู่โลกมากขึ้นกราฟแรกเนี่ยก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกปลดปล่อยออกมาส่วนอันล่างนะครับก็คืออุณหภูมิเฉลี่ยของโลกนั่นเองทีนี้ครับเราสังเกตเนาะตอนที่คาร์บอนไดออกไซด์มันปล่อยสูงขึ้นใช่ไหมอุณหภูมินะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นถูกไหมมันอาจจะมีเพิ่มลดตามลำดับบ้างแหละแต่สุดท้ายแล้วครับมันก็เพิ่มขึ้นนั่นเองเหมือนแบบนี้เลยเนี่ยข้อนี้นะครับเราก็ตอบไปเลยว่าคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มอุณหภูมิก็เพิ่มตามด้วยเราก็จะได้คะแนนเต็มนั่นเองครับน้องๆอ่ะเขียนไปเลยซึ่งข้อดีของวิชาวิทยาศาสตร์นะครับคือเขาจะมีอธิบายเฉลยอย่างละเอียดมาให้และข้อนี้นะครับถ้าได้คะแนนเต็มก็คือทั้งคาร์บอนไดออกไซด์และอุณหภูมิเนี่ยจะต้องเพิ่มพร้อมกันก็คือต้องใช้คำว่าและเชื่อมมันเองโดยคำว่าและนะครับน้องจะได้เรียนในวิชาตรรกศาสตร์เนาะมันจะเป็นคำเชื่อมพวกและหรืออะไรแบบนี้ครับเดี๋ยวน้องจะได้เจอในชั้นม สี่ นั่นเองแล้วอันที่ไม่ได้คะแนนนะครับก็คือถ้าเราตอบเพียงแค่อย่างใดอย่างหนึ่งครับอย่างเช่นอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นหรือว่าคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่งเราก็จะไม่ได้คะแนนเรานะครับจะต้องตอบทั้งสองอย่างครับทั้งคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็อุณหภูมิที่มันเพิ่มพร้อมกันเพราะว่ามันแปรผันตรงกันจริงไหมครับน้องถ้าไม่อยากพลาดว่าพรุ่งนี้จะเป็นข้ออะไรหรือวิชาอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้นะครับรอติดตามกันได้เลยไว้เจอกันครับ